สวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่ดินนะครับขนาด 1 ไร่ 2 งาน 60 ตารางวานะครับ ที่ดินอยู่ที่ตำบล Nam Cho อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ ตัวที่ดินเนี่ยก็ อยู่ที่ บ้านม่อนแสนศรีนะครับ ก็ อยู่ไม่ไกลชุมชนนะครับ อันนี้เป็นทางเข้ามานะครับ เราเข้ามาขวามือเราเนี่ยเป็นร้านบ้านสวนโฮมแอนด์การ์เด้นนะครับ ทางเข้าที่ดินนะครับ เข้าได้ 2 ทางด้วยกันนะครับ ตรงไปเป็นทางรถยนต์นะครับ แล้วก็ทางเลี้ยวซ้ายเนี่ยรถจักรยานยนต์ไปได้นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปได้นะครับ วันที่เราไปนะครับ ก็พาเด็กๆเดินเล่นนะครับ ไปแต่เช้าอากาศกำลังดีพาเด็กๆเดินออกกำลังกายนะครับ เราก็จะเดินไปทางนี้นะครับ ทางรถจักรยานยนต์นะครับ น้ำค่อนข้างจะดีนะครับ ลำเหมือง อันนี้วิ่งมาจากตรงที่ดินเราเลยนะครับ ก็ที่ดินติดลำเหมืองด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลชุมชนที่เห็นข้างหน้านะครับ ก็คือบ้านสวนโฮมแอนด์การ์เด้นที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศดีเช้าๆนะครับ ก็นู่นเด็กๆเดินไปถึงนั่นละเสื้อขาวๆลิบๆนะครับ ที่ดินอยู่ตรงต้นตาลคู่เมื่อกี้นะครับเห็นต้นตาลละเถียงนานะครับ อยู่ในที่ดินนะครับเถียงนานี่เป็นของเรานะครับ อันนี้เห็นบรรยากาศที่ดิน เด็กน้อยเดินไปรอละ อันนี้ของเพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ฝั่งหมู่บ้านนะครับ ที่เห็นลิบๆตรงนู้นมีเสาไฟฟ้านะครับ อันนั้นก็เป็นทางหลักนะครับ ก็ที่ดินอยู่ไม่ไกลชุมชนนะครับ ประมาณ 350 เมตรจาก ทางแยกเมื่อกี้เข้ามานะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นทางรถยนต์อีกด้านหนึ่งนะครับ ทางรถยนต์ที่เข้ามาถึงที่ดินนะครับ ที่วงนี่ก็ตำแหน่งที่ดินคร่าวๆที่เห็นเถียงนาตรงนั้นนะครับ ก็คือเถียงนาที่บอกไปตอนแรกนะครับ ในวงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินนะครับ ปีนี้ข้าวไม่งามนะครับทำนาหวานข้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มีต้นพุทราอยู่จุดสังเกตนะครับ อันนี้เป็นทาง ที่เข้ามานะครับ อันนี้ให้เห็นภาพมุมสูงนะครับทางด้านขวาเป็นทางที่ใช้รถจักรยานยนต์เข้ามานะครับ เห็นเส้นสีเหลืองนะครับ เห็นวงเถียงนาเส้นแดงนี่ก็เป็นทางรถยนต์ที่เข้ามานะครับ ตอนที่ไปเนี่ยเป็นเดือนตุลานะครับ ก็น้ำไม่ท่วมนะครับฝนตกชุกฝนเยอะแต่น้ำก็ไม่ท่วมนะครับ มุมขวาบนได้เห็นนะครับ บ้านสวนโฮมแอนด์การ์เด้นเมื่อกี้นะครับ เราก็จะเห็นทางอยู่นะครับ อันนี้เป็นทางรถยนต์นะครับ อันนี้ก็วนเข้ามานะครับ อันนี้หมู่บ้านนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ตัวจังหวัดลำปางนะครับ จากลำปางมาเนี่ยประมาณ 25-30 นาทีนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ ก็คือทางจักรยานยนต์เมื่อกี้นะครับ วงกลมๆบ้านสวนโฮมแอนด์การ์เด้นนะครับ สีแดง ก็ทางรถยนต์นะครับ อันนี้ถอยกล้องมาหน่อยนึงนะครับ ให้เห็นนะครับทางนะครับ ก็ที่เห็นนะครับ ไปทางขวามือนะครับ อันนี้ก็จะ วิ่งไปทางที่ดินนะครับ ที่ดินก็อยู่มุมซ้ายนะครับ กลับมาเรื่องระยะทางนะครับก็แปลงนี้อยู่ห่างจากลำปางประมาณ 20-25 นาทีนะครับ แล้วก็อยู่จากแยกบ้านฟ่อนนะครับประมาณ 12-15 นาที จากกรมที่ดินแม่ทะก็ไม่ไกลนะครับประมาณ 12-15 นาทีเหมือนกัน นะครับ สระลูกนี้ที่เห็นน้ำเยอะๆเนี่ยผมไปตอนเดือนเมษายน ก็ยังมีน้ำเยอะนะครับน้ำเหลืออยู่ประมาณ 70% ของที่เราเห็น ดินแถวนี้เก็บน้ำค่อนข้างจะดีแล้วก็ต้นไม้ก็งามดีนะเราจะเห็น สวน ตรงที่มีหลังคาสีแดงนะครับตรงนั้นนี่ก็ทำสวนยางอยู่ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่นะครับ คนแถวนี้ก็ยังทำนากันนะครับก็แต่ละคนแต่ละบ้านก็มีนากันไม่เยอะนะครับ2ไร่3ไร่นะครับประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครมีเยอะกว่านี้ก็จะถือว่าฐานะค่อนข้างจะดีนะครับ อันนี้ให้เห็นนะครับรูปแปลงที่ดินนะครับก็ รูปร่างนะครับประมาณ สี่เหลี่ยมคางหมู โดยประมาณนะครับก็เห็นเถียงนาอยู่มุมบนนะครับมีด้านขวามือนะครับทางจักรยานยนต์เมื่อกี้นะครับทางด้านซ้ายมือเป็นทางรถยนต์เข้ามานะครับ มีลำเหมืองนะครับอยู่ทั้งสองด้านเลยนะครับ ก็ ราคานี้นะครับขายไม่แพงนะครับยกแปลง 320,000 บาทนะครับฟรีโอนนะครับ ก็ โฉนดพร้อมโอนนะครับแปลงนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรและก็ เบอร์ไลน์ที่ให้ไปนะครับอยากได้ข้อมูลนะครับพิกัดแปลงนะครับ แผนที่โฉนด อะไรต่างๆก็ติดต่อเข้ามาได้ครับยินดีให้ข้อมูลนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ